สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ เจอเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาขยี้เกม Hand of Midus นะครับวันนี้อยู่กันที่ BetFlix เจ็ดแปด นะครับผม วันนี้เราก็มีทุนหนักหน่อยนะครับ ทุน หกหมื่น นะครับผมวันนี้ เอาล่ะ จะได้จัดเบ็ดหนักได้ นะครับ วันนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมวันนี้ขอ หนักๆนะครับสาธุนะครับมาลุย เบ็ดหกสิบก่อนแล้วกันนะครับ ลุยไป ลุยไป มา โอ้โหเงียบนะครับ อืมวายมาแล้ว วายเหมือนจะออกน้อยด้วยนะครับวันนี้ซื้อเลยดีกว่านะครับหกพัน มา ดูท่าทางเงียบๆอย่างนี้เราซื้อเลยดีกว่านะครับ ไปเสี่ยงเอาตอนไอ้นี่เลยนะครับตอนซื้อ ได้ไม่ได้นะครับไม้สองไม้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับดีกว่ามาปั่นปั่นปั่นนะครับ แต่เป็นบางเกมนะครับไม่ใช่ทุกเกมนะครับ มาเกมนี้ยังไง เกมนี้ต้องซื้อนะครับ free spin นะครับ เอาละวายเข้าแล้วนะครับ หนึ่งช่อง คูณสี่เข้าไปแล้วครับคราวนี้มาเอออีกหนึ่งช่องสวยๆ โอ้โหไม่เข้าเลยเอาละสามทีสุดท้าย สามทีสุดท้ายโอ้หมด หมดยังไงก็หมดก๊อกโอ้โหเข้าเรียงแบบนี้ มาเอาใหม่นะครับ อ้าวได้สามมาสองตัวนะครับเป็นหกทีสวยอย่างนี้ยังไงออกไหมล่ะ ออกไหมล่ะ ออกให้ไหมอ้าวมาอีกหนึ่งตัวนะครับ มาพันเจ็ด เข้าอีกหนึ่งตัว โอ้โห สวยๆไปดีครับ สวยๆไปดีครับ อีกสองพันนะครับ มาดิ โอ้โห ดอกนี้ อือหือ ไม่คิดไม่ฝันนะครับ ว่าจะได้นะครับ เออ อีกหนึ่งที สามพันห้า อีกหนึ่งที มา อือหือ ขอตัวแพง ขอตัวแพงหน่อย ขอตัวแพงหน่อย หมื่นเก้านะครับ เรียบร้อย กำไรเลยนะครับ อย่างนี้ ไม่รอดกำไรนะครับ ได้มาสองหมื่น เอ้ย ได้มาหมื่นหนึ่งเลยครับ หมื่น หมื่นกว่าบาทนะครับผม อือหือ แจมแจม ซื้อ ซื้อไม้เดียวนะ ไม้แรกก็ได้มาหมื่นกว่าบาทแล้ว มา เอาอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ หกพันนะครับ มา ขออีกสักไม้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจบไม้นี้ก็คิดว่าจะพอนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับ ได้ก็พอไม่ได้ก็พอนะครับ เดี๋ยวรู้ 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 สิบเอ็ดที เดี๋ยวรู้ สิบเอ็ดที free spin มาเลย อ้าว ได้วายตั้งแต่ไม้แรก มาดิ โอ้โห ได้วายต่อ เอาละลุ้นกันหน่อยนะครับ ว่าจะได้วายต่อหรือเปล่า เอาเรียงอย่างนี้ เรียงอย่างนี้ เอาแล้วไง ใจชื้นขึ้นมาแล้ว มา โอ้โห มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ใจชื้น อย่างนี้ใจชื้น อีกห้าที อ้าว สบายดีอย่างนี้ สบายดี สบายดี เอาละ เอาละ สามพันหก โอ้โห กำไรมาแล้ว ไม่ต้องสืบ กำไรมาแล้ว ซื้อหกพันได้หมื่นห้ากำไรมาแล้ว โอ้โห ดอกนี้ ดอกนี้ยังไง ตัวแพงเข้าหนึ่งหมื่น อือหือ ดอกนี้อีกพันแปดนะครับผม จบสวยทีสุดท้าย ทีสุดท้าย จัดมาอีกสองพันเจ็ดนะครับ รวมกันแล้วสามหมื่น ซื้อหกพันได้สามหมื่น โอ้โห สองไม้เน้นๆนะครับ กำไรทั้งสองไม้เลยนะครับ เข้า free spin กำไรทั้งสองไม้เลยนะครับ บวกเกือบแสนนะครับ บวกเป็นเก้าหมื่นเจ็ดนะครับ จากหกหมื่นนะครับ บวกประมาณสามหมื่นนะครับ สามหมื่นกว่านะครับ หกเจ็ดแปดเก้า สามหมื่นเจ็ดนะครับ โอเค วันนี้ก็ โอ้โห สะใจนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆ ไม่แนะนำมาเล่นตามนะครับ เจอกันใหม่นะครับผม แยกย้ายครับ สวัสดีครับ